สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ ในช่อง Paradise Tarot of Love ค่ะ วันนี้เมย์จะมาเปิดดวงให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ ในส่วนของการงานการเงินและความรักเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ ขอบคุณสำหรับ Subscribe กำลังใจและคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเปิดดวงให้กับชาวราศีเมถุนกันเลยค่ะ ค่ะคุณชาวราศีเมถุน นี่คือหน้าไพ่ของคุณนะคะ ในส่วนของการงานเมย์มองว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องใช้ความอดทน ในที่ทำงานค่อนข้างสูงนะคะ อดทนต่อบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกหัวเสียได้ง่ายนะคะ คุณค่อนข้างที่จะต้องใช้ แรงบันดาลใจในการทำงานค่อนข้างเยอะ อุปสรรคในที่ทำงานยังคงมีอยู่นะคะ คุณชาวราศีเมถุน แต่จากหน้าไพ่เมย์รู้สึกว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วยความสามารถของคุณ บางครั้งคุณอาจที่จะต้องใช้ ความรู้ เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ในบางท่านคุณอาจจะต้อง เพิ่ม skill ความรู้ในส่วนของงานที่คุณทำอยู่นะคะ คุณชาวราศีเมถุน แต่ว่าโดยรวมนะไม่เห็นหน้าไพ่ของคนที่โอเคเลยค่ะ จะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการทำงาน จะได้ แรงบันดาลใจใหม่ๆ จะได้โอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการทำงาน ความมั่นคงที่จะ เกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณชาวราศีเมถุน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ อย่างเช่น ความสำเร็จที่คุณกำลังรอคอยอยู่ โอกาสใหม่ๆที่คุณกำลังรอคอยอยู่มันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้ มีสเต็ปต่อไปในเรื่องราวของการงานนะ คุณจะได้มีการพัฒนา ในเรื่องของการงานไปอีกขั้นหนึ่งอะค่ะ ในบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน เหมือนเมย์รู้สึกว่าคุณกำลังรอคอยโอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จผลลัพธ์ ของสิ่งต่างๆที่คุณได้ลงมือทำไปนะคะ คุณชาวราศีเมถุน ในเวลานี้อะค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เมย์สัมผัสได้ถึงอีโก้ของคุณ ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึก มีปัญหากับ หลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นเมย์อยากให้คุณควบคุมอีโก้ของตัวเองนิดนึง แล้วก็ในส่วนของ อารมณ์หัวเสียที่คุณอาจจะมีแนวโน้มว่าจะหัวเสียได้ง่ายนะคะ ในที่ทำงาน อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะสำหรับคุณชาวราศีเมถุนที่กำลังรอคอยความสำเร็จ แล้วก็โอกาสใหม่ๆอะค่ะ ขอให้คุณอดทนอีกนิดนึง เดี๋ยวมันจะใกล้เข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใกล้เข้ามาหาคุณละ คุณจะได้ รู้สึกว่า ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานไปอีกขั้นหนึ่ง แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่คุณรอคอย นี่แหละคือโอกาสที่คุณอยากได้มานานแล้ว แล้วก็มันประสบความสำเร็จจริงๆ ในสิ่งที่คุณลงมือทำไปก่อนหน้านี้นะคะ แม้ว่าในเดือนพฤศจิกายน มันอาจจะมีอุปสรรคมากมายนะคะ เข้ามาให้คุณได้แบบฟาดฟัน แต่ว่าไม่เชื่อว่าในเรื่องของความสามารถ ความเด็ดขาด ความที่คุณเป็นคนเก่งอะค่ะ เดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้นะ ขอเพียงแค่คุณจะต้องอดทนอย่างเดียวเลยค่ะ พยายามอดทนกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็อดทนกับสิ่งแวดล้อมที่คุณต้องเจอในแต่ละวันนะคะ คุณชาวราศีเมถุน คุณจะผ่านไปได้ ขอให้คุณท่องไว้ว่าความสำเร็จกำลังใกล้คุณแล้ว กำลังใกล้ที่จะเข้ามาหาคุณแล้ว เพราะฉะนั้นอดทนนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไร อยากให้คุณอดทน เพราะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณระเบิดขึ้นมาเนี่ย ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเจ็บหนัก ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะอยู่ในสภาวะของคนที่รู้สึกไม่น่าทำเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใจเย็นได้ อยากให้คุณใจเย็น พยายามที่จะ ปล่อยผ่าน แล้วก็ให้คุณคิดว่า ไม่มีอะไรหรอก มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น อะไรประมาณนี้ค่ะ อยากให้คุณคิดบวก แล้วก็อยากให้คุณ รู้สึกอบอ้อมอารีต่อผู้คนที่เขารู้สึกร้ายกาจกับคุณ หรือว่าทำให้คุณหัวเสียเนาะ แล้วก็พยายามที่จะให้อภัยเขาไปนะคะ เพื่อที่ว่าความสำเร็จจะได้เข้ามาหาคุณอย่างที่คุณปรารถนา อย่างที่คุณรอคอยนะคะ คุณชาวราศีเมถุน ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของการเงินของคุณกันนะคะ ค่ะ คุณชาวราศีเมถุน นี่คือหน้าไพ่ของคุณในส่วนของการเงินนะ คุณชาวราศีเมถุนคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทาง คุณอาจจะได้หมดเงินไปกับในเรื่องของการเดินทางค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่มีความรู้สึกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าภาระมันเยอะ รายจ่ายมันเยอะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าการเงินมันไม่ค่อยโฟลว์เลยอะค่ะ คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกเครียด แล้วก็รู้สึกเสียใจ มีสภาวะของคนที่รู้สึกท้อ รู้สึก ไม่โอเคเลยอะค่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันไม่ได้ เป็นไปอย่างที่คุณอยากให้มันเป็นนะคะ คุณชาวราศีเมถุน แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีปัญหาติดขัดไปปลายพฤศจิกาหรือว่าธันวานะคะ คุณจะได้รับการ support ในเรื่องของเงินนะคะ จากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จาก ผู้หญิง หรือคนที่มี energy ของ ความเป็น ผู้ใหญ่อะค่ะ ไม่อยากให้คุณ มีสติในการใช้เงิน ในการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ พยายามให้นึกถึงความมั่นคงในเรื่องของการเงินไว้เยอะๆนะคะ คุณชาวราศีเมถุน อะไรที่ไม่จำเป็นนะเมย์อยากให้คุณตัดทิ้งได้เลย แล้วก็ให้โฟกัสในสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆนะคะ แต่จากหน้าไพ่ในเดือนพฤศจิกายนนี้อะค่ะ คุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องในการใช้เงินที่เกี่ยวกับการเดินทางค่อนข้างเยอะ ที่โดดเด่นมากที่สุดเลยก็คือการเดินทาง อาจจะด้วยเดินทางไปทำงานด้วยอะค่ะของชาวราศีเมถุนนะ ในเรื่องของการเงินนะเมย์มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีปัญหาใน เดือนพฤศจิกายนนี้อะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวไปปลายเดือนเนาะ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสที่ว่าการเงินของคุณจะ smooth มากขึ้น เพราะว่าการ ได้รับความช่วยเหลือความ support จากใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ที่เขามี energy เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ คนที่ดูแบบ เป็นคนที่คุณเกรงใจด้วยอะค่ะ เป็นคนที่ คุณเคารพประมาณนั้น เมย์รู้สึกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ เมย์มองว่าคุณ ต้องจำกัดการใช้เงินของคุณสักนิดหนึ่งอะนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ ผ่านช่วงเวลาที่ขัดสนในเรื่องของเงินทองไปได้อะค่ะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เสริมนิดนึง เรื่องอุบัติเหตุ เพราะว่า คุณอาจจะต้องเสียเงินไปกับ อุบัติเหตุอะนะ อยากให้ระวังสักนิดหนึ่งอะค่ะ ถ้าคุณเดินทางก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดหนึ่ง อันนี้คือเสริมมานะ เพราะว่าไพ่เขาออกมามันก็ต้องบอกกับคุณเนาะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดก็ดีไป แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะได้แบบระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ระวังไว้ก็ดีค่ะ ถ้าเกิดว่าจะเดินทางก็เช็คสภาพอากาศ เช็คระยะทางอะไรอย่างนี้สักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่แบบคุณอาจจะได้เจออุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นห่วงจริงๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของการเงินนะ อย่างที่เมย์บอกไปอะค่ะ อาจจะหมดไปกับการเดินทางค่อนข้างเยอะ ถ้าการเดินทางไหนคุณรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องไปก็ได้ค่ะ เอาที่คุณรู้สึกว่า มันจำเป็นที่คุณจะต้องไปจริงๆอะค่ะ เพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้อะค่ะ เป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าคุณจะได้เจอกับภาระแล้วก็ ความรับผิดชอบในชีวิตของคุณค่อนข้างสูงอะค่ะ อาจจะด้วยเรื่องของครอบครัว อาจจะด้วยเรื่องของ การใช้ชีวิตของคุณเนี่ยนะ มันจำเป็นที่จะต้องใช้เงินทั้งหมดเลยอะค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันยากจังเลย ทำไมมันผ่านไปได้ยากจังเลยในเรื่องของการเงินอะนะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเรื่องของความรักกันนะคะหน้าไพ่ของคุณนะคะ คุณชาวราศีเมถุนในเดือนพฤศจิกายน เมย์มีความรู้สึกว่าณเวลาเนี้ยคุณค่อนข้างที่จะให้ความแฟร์ในเรื่องของความรักกับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วคุณก็กลับมารักตัวเอง กลับมาใส่ใจตัวเอง กลับมามอบความรักให้กับตัวเอง กลับมาให้เวลากับตัวเองนะคะ ในเวลานี้คุณรู้สึกนิ่งๆกับความสัมพันธ์ที่มันผ่านๆมาละ คุณรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ชัดเจน อะไรก็แล้วแต่ที่มัน มีการทำอะไรลับหลังคุณ แล้วคุณรู้สึกว่า คุณได้รู้บางอย่างที่เป็นความลับของใครบางคนนะคะ คุณรู้สึกว่า ไม่เอาละไม่อยากที่จะให้ตัวเองอยู่กับความเครียดความคิดมากอีกละตอนกลางคืนในบางครั้งนะคะคุณอาจจะนอนไม่หลับเพราะว่าคิดถึงเรื่องของใครบางคนนะคะในเรื่องราวของความรักอะค่ะคุณแค่รู้สึกว่ามันเผาผลาญพลังงานชีวิตคุณไปเยอะมากๆแล้วอะค่ะในเวลานี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่อยากอยู่ณจุดๆนั้นละแล้วก็ให้ความแฟร์กับตัวเองแล้วก็มีความหวังในเรื่องราวของความรักคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขอยู่พอสมควรนะคะในเวลานี้นะ รู้สึกว่าคุณสวยขึ้นดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุณมีแรงบันดาลใจแล้วก็ คิดบวกมากขึ้นในเรื่องราวของความรักนะคะหลังจากที่คุณรู้แล้วว่าคุณไม่ควรที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเครียดตัวคุณเองอ่ะไม่ได้อยู่ในสภาวะของคนที่ ต้องการให้ใครบางคนกลับเข้ามารักคุณอีกแล้วไม่ได้ต้องการให้ เขามารักคุณหรือว่าต้องมาดำเนินความสัมพันธ์อะไรกับคุณอีกแล้วอะค่ะในเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะรู้แล้วว่า คุณควรที่จะรักตัวเองแล้วก็ เอาความรักทั้งหมดที่คุณเคยให้เขาอะกลับมาให้ตัวคุณเองในเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรค่อนข้างที่จะมีเหตุผลในเรื่องราวของความรักมากขึ้น ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ในการตัดสินใจ ในเรื่องราวของความรักมากขึ้น มีความคิดบวกในเรื่องราวของความรัก และ ไม่ได้ต้องการเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตของคุณ toxic คุณเป็นคนที่ healing ตัวเองมาเรียบร้อยแล้วและพร้อมที่จะเจอกับความรักครั้งใหม่แน่นอนค่ะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคุณมีแนวโน้มว่าคุณจะได้เจอใครบางคนที่เขาจะเข้ามาหาคุณ เป็นคนที่ มี แรงบันดาลใจสูง เป็นคนที่ หวานมากเป็นคนที่ โรแมนติกมากคุณจะได้เจอกับความรักที่โรแมนติกมากคนคนนี้นะเป็นคนที่มี energy ของคนที่ หวานหยดย้อยเลยอะ <laughs> เป็นคนที่แบบ สวยหล่อแล้วก็เหมือนเขามีพลังงานบวกให้กับตัวเองอะค่ะคนคนนี้คุณจะได้เจอกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะ มี energy ที่ดีอะค่ะไม่ได้แบบเครียดไม่ได้แบบอะไรก็คือเป็นคนที่แบบสนุกสนานร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นคนที่ มี energy ให้ตัวเองตลอดอะมีพลังบวกให้กับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างตลอดอะค่ะคนคนนี้ เขาเป็นเนื้อคู่คุณนะเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่คุณรอคอยอะไรอย่างเงี้ย เมย์มีความรู้สึกว่าคนคนนี้เวลาที่เขาเข้ามาหาคุณนะ เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นแม่ของลูกเขาเป็นสามีที่ดีเป็นพ่อของลูกเขาได้คนคนนี้ค่ะเขารักคุณจริงๆนะเข้ามาเพื่อรักคุณเลยอะ เหมือนเป็นของขวัญจากพระเจ้าที่จะมอบให้คุณหลังจากที่คุณกลับมารักตัวเองอะเหมือนคุณรักตัวเองแล้วคุณมีแรงดึงดูดที่จะดูดคนที่รักคุณให้เกียรติคุณ เคารพคุณ มันเป็นช่วงเวลาที่ใช่เลยอะค่ะคุณชาวราศีเมถุนอยากเคาะระฆังจังเลย กระดิ่งที่เขาแบบติ๊งๆเวลาที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะติ้งอะไรอย่างเงี้ยอยากที่จะยินดีกับคุณมากๆเพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณมากๆเลยอะการเงินคุณอาจจะมีปัญหาแต่ว่าในเรื่องของราวของความรักเนี่ยมันจะทำให้คุณใจฟูแล้วมันก็จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากแฮปปี้มากค่ะคนที่ใช่อะมาในเวลาที่ใช่และเวลาที่ใช่ก็คือ เร็วๆนี้แล้วค่ะ เป็นเวลาที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่สักทีนะคะคุณชาวราศีเมถุน คนคนนี้นะ สิ่งเดียวเลยที่เขาต้องการจากคุณก็คือการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปจนถึงการที่จะได้คุณเป็นคู่ชีวิต โอ้โหเป็นโอกาสใหม่ๆเลยค่ะไม่ใช่คนเก่ากลับมาแน่นอนเป็นคนใหม่นะคะ คนคนนี้พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปจนถึงการมีครอบครัวที่น่ารักไปจนถึง การมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงอะค่ะ คุณชาวราศีเมถุนนะคะปัญหาต่างๆในเรื่องราวของความรักจบลงแล้วนะ ในเวลานี้ค่ะต่อจากนี้จะเป็นเวลาที่คุณจะ ได้รับชัยชนะในความรักได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์คุณจะเป็นผู้ชนะในความสัมพันธ์นี้ คุณจะรู้สึกว่า ชีวิตมันดีอะในเรื่องราวของความรักอะ คุณจะรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่แบบคุณรอคอยมาตลอดหลังจากที่คุณต้องฝ่าฟันอุปสรรค มากมายมามากแล้วอะค่ะในเรื่องราวของชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการงานการเงินแม้กระทั่งความรักที่ มันเคยมีอะค่ะที่เป็นความรักที่เคยเข้ามาหาคุณเนี่ย ที่คุณจะต้อง พยายามที่คุณจะต้องฝ่าฟันที่คุณจะต้องลงทุนลงแรงไปกับมันที่คุณจะต้องพยายามรักษาใครบางคนไว้ในชีวิตอะค่ะหลังจากนี้ไปคุณจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นอีกแล้วหลังจากนี้ไปคุณจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันดีจังเลยคุณได้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักการได้มีครอบครัวที่น่ารักกับคนที่รักคุณจริงๆคนที่อบอ้อมอารีมี energy ของความใจดีมี energy ของคนที่คิดบวก มี energy ที่ดีต่อคนรอบข้างอะค่ะ คุณจะได้เจออะแล้วความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะพัฒนาไปจนถึงการมีครอบครัวในระยะยาวความมั่นคงในเรื่องราวของความรักการที่คุณจะได้แต่งงานอยู่กับเขาการที่คุณจะได้มีคนดีๆอยู่เคียงข้างคุณนะคะคุณชาวราศีเมถุน ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่ในเวลานี้นะอดทนหน่อยนะคะมันจะผ่านไปเมย์เชื่อว่า คุณจะผ่านไปได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการงานหรือว่าในเรื่องราวของการเงินคุณจะผ่านไปได้ในทุกๆเรื่อง สิ่งดีๆเนาะอย่างน้อยอ่ะเมย์เชื่อเสมอเลยนะว่าในชีวิตของคนเราอ่ะมันไม่มีเรื่องที่แบบจะแย่ไปได้ตลอดอ่ะมันจะต้องมีเรื่องดีๆมาให้เราได้บ้างแหละ แม้ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่คุณอาจจะมองข้ามไปก็ตามนะคะแต่ว่ามันจะยังคงมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในทุกๆวันในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตของคุณนะคะแม้ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆนะ และการที่คุณได้รักตัวเองได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ คุณต้องคอยระแวงอยู่ตลอดอะการที่คุณได้เดินออกมาเนี่ยการที่คุณมอบความรักให้กับตัวเองเนี่ยเห็นไหมมันได้ผลลัพธ์แล้วเห็นไหมคะมันส่งผลให้กับชีวิตคุณแล้วเห็นไหมมันเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้คุณดึงดูดคนที่ เป็นเนื้อคู่ของคุณคนที่รักคุณแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาได้อะคุณดึงดูดเขามาคุณดึงดูดเนื้อคู่ของคุณมา คุณดึงดูดคนที่ เขาจะมีความรักให้กับคุณ เขาจะชัดเจนกับคุณแล้วก็อยากที่จะได้คุณเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกเป็นคู่ชีวิตเขาอะค่ะ มันเกิดจากการที่คุณรักตัวเองแล้วก็มอบสิ่งต่างๆมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองมันเกิดจากการที่คุณดึงความรัก ที่คุณเคยให้คนอื่นกลับมาเป็นของคุณเองอะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะในเรื่องราวของความรักนะขอให้คุณ ตั้งเป้าไว้เลยค่ะว่าคุณอยากได้ผู้ชายแบบไหน อยากได้คนแบบไหนมาเป็นคู่ชีวิตคุณแล้วคุณดึงดูดเขามาค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมี energy แห่งแรงดึงดูดมากพอเนี่ย มันจะดึงเขาคนนั้น มาให้คุณ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะที่คุณรู้สึกว่า คุณยังทำไม่เต็มที่เลยคุณรู้สึกว่าทำไม คุณท้อจังเลยคุณทำมันยังไม่ได้ดีหรอมันดีแล้วค่ะ ถ้าในเวลาเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณอยากขอโทษตัวเองคุณอยากขอโทษสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องขอโทษเลยค่ะ คุณอาจจะอยู่ในสภาวะของคนที่รู้สึกว่า มันดีกว่านี้ได้ไหมคุณทำได้ดีกว่านี้ได้ไหม ที่ผ่านมาคือ มันดีที่สุดแล้วค่ะไม่อยากให้คุณให้อภัยในสิ่งต่างๆที่มันเคยผ่านมาค่ะ ถ้าในเวลานี้คุณรู้สึกโทษตัวเองในเรื่องราวของ สิ่งแย่ๆที่มันกำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะในด้านไหนหรือว่าในเรื่องไหนนะคะที่คุณกำลังเผชิญอยู่อะ ไม่อยากที่จะให้คุณบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร คุณให้อภัยคนหลายๆคนได้ คุณต้องให้อภัยตัวเองได้เหมือนกัน คุณปลอบใจใครหลายๆคนว่าเธอจะผ่านไปได้นะเธอไม่เป็นไรคุณก็ต้องเอาคำที่คุณปลอบใจคนอื่นอะมาให้กับตัวคุณด้วยนะบอกกับตัวเองเลยว่าไม่เป็นไร เราให้อภัยเธอ ถ้าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะ มันทำให้คุณรู้สึกแย่มากในเวลานี้อะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างน้อยคุณก็จะได้เจอกับความรักที่เป็นของคุณจริงๆแล้วนะคุณชาว ราศีเมถุน เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาคนนั้นหน่อยค่ะ ราศีสิงห์ ราศีมีน ธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีน ราศีตุล ราศีกรกฎธาตุน้ำมาแรงมากค่ะอย่างที่บอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่คิดบวกมากอะ ชาร์ตเขาก็อยู่ในธาตุน้ำด้วยเขาน่าจะเป็นคนที่ใจเย็นอยู่พอสมควรเลยนะคะคนคนนี้นะ อ๋อเดี๋ยวเรามาดู ให้คำแนะนำอ๋อก็งงแล้วทีเนี้ย รู้สึกใจฟูไปกับคุณด้วยนะ นี่ไง อะไรก็แล้วแต่อะค่ะ ที่มันไม่ดีที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่ในเวลาเนี้ย คุณจำเป็นที่จะต้องเคลียร์ แล้วก็ให้คุณจำไว้เลยนะคะว่า ไม่มีใครบนโลกใบนี้ไม่เคยทำความผิดพลาด คนทุกคนล้วนเติบโตจากความผิดพลาด ความผิดพลาดเนี่ย มันเป็นครูที่จะเข้ามาสอนในเรื่องราวของการใช้ชีวิตได้ดีที่สุด ต่อให้มีตำราไหนๆมาสอนคุณ มาบอกคุณ เขียนหนังสือ คุณอ่านหนังสือกี่ร้อยเล่ม มันก็ไม่เท่ากับประสบการณ์ชีวิตที่คุณเจอมาเอง คุณจะได้เรียนรู้เอง คุณจะได้ จดจำไว้เป็นบทเรียน สิ่งต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้น คุณอย่าไปโทษว่า ถ้าในวันนี้ คุณทำแบบนี้ วันข้างหน้า คุณอาจจะไม่ต้องมารู้สึกแบบนี้ หรือว่าถ้าในอดีต คุณไม่ทำแบบนี้ วันนี้คุณอาจจะไม่ได้มาเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่ผ่านมาแล้ว ปล่อยให้มันผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปโทษตัวเอง ไม่ต้องไปโกรธตัวเอง แล้วก็ให้รู้ไว้ว่า ให้มันเป็นบทเรียนที่คุณจะจำไว้ว่า คุณจะไม่ทำอีก และเริ่มต้นใหม่ คิดบวกให้มากๆนะคะ คุณชาวราศีเมถุน เมย์เป็นกำลังใจให้นะ ก็ถ้าเกิดว่าลิ้นพันกันตรงไหนหรือว่าพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีเมย์อัดคลิปมาหลายคลิปแล้วนะคะ ก็วันนี้เมย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ